ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่มีตั้งค่าดีๆนะครับและตั้งค่าเด็ดๆนะครับเนาะมาแนะนำหรือว่ามานำเสนออีกแล้วนะครับ ตั้งค่าของพี่วันนี้นะครับเรียกได้ว่ายิงติดหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผ่านการ test สามระบบนั่นเองนะครับเนาะก็คือสามระบบของพี่ก็คือแบบว่า test คนที่ดึงหัวไม่เป็น test ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง และ test กับคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับสรุปก็คือ ขั้นตอนแรก test คนดึงหัวไม่เป็นนะครับดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปห้านัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปแปดนัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปสิบนัดนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนก็คือคนที่ดึงหัวเป็นนะครับเนาะถ้ามีเทคนิคการดึงหัวบวกกับตั้งค่าดีๆนะครับยังไงมันก็ขึ้นหัวแน่นอนนะครับเนาะถ้าคนที่ดึงหัวเป็นนะครับเนาะดึงไปสิบนัดและเข้าหัวไปแปดนัดนะครับแสดงว่าเขาดึงหัวเป็นแต่ตั้งค่าไม่ดีนะครับเนาะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเขาดึงหัวเป็นเข้าไปสิบนัดนะครับเนาะหรือว่าดึงสิบนัดเข้าสิบนัดแสดงว่าตั้งค่าดีนะครับเนาะบวกกับฝีมือนะครับฉะนั้นทุกคนก็คือแบบว่าได้ตั้งค่าดีๆจากพี่ไปแล้วนะครับก็ไปเพิ่มฝีมืออีกนิดนึงนะครับก็สามารถนะครับไปดึงหัวได้แบบชิวๆแล้วนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มตั้งกันเลยดีกว่านะครับจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเรามาเริ่มจากขั้นตอนแรกจากการตอบสนองกันเลยดีกว่านะครับเนาะพี่จะเริ่มจากทั่วไปนะครับทุกคนก็คือ ตัวแรกนะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเนาะหรือว่าหนึ่งหกห้านะครับพี่ขอบอกแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าของพี่นะครับสามารถตั้งได้ทุกรุ่นในโลกใบนี้ที่เล่น Free Fire ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iPad ในคอมมือถือนะครับเล่นได้หมดเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนเล่น iPad ก็สามารถตั้งได้ในคอมก็ตั้งได้นะครับมือถือก็ตั้งได้นะครับเนาะก็ได้สองระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับและ scope คูณสองนะครับเนาะก็คือเมื่อหลุดจากกล้อง Red Dot ไปแล้วนะครับ scope คูณสองนะครับก็จะได้เข้ามาช่วยเรานะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะเจ็ดสิบห้าได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสองนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับมันจะเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับและโคตรสุดเลยนะครับทุกคนเออก็ถือว่าหลายๆคนนะครับไม่ควรพลาดในจุดนี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับตัวคนเท่ามดก็สามารถดึงหัวได้นะครับเนาะก็ตั้งไปได้เลยนะครับหนึ่งหกศูนย์หรือว่าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามพี่นะครับรับประกันนะครับว่าพี่ไม่เอาตั้งค่าที่ไม่ดีให้หรอกนะครับก็คือตั้งค่าที่ออกจากพี่นะครับดีทุกตัวแน่นอนนะครับเนาะและดีทุกอันแน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะลำกล้อง sniper ก็ตั้งอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งห้าศูนย์หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับทุกคนก็สามารถตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนแรกหรือว่าส่วนแรกในการตั้งค่านะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของขั้นตอนที่สองก็คือเป็นขั้นตอนการควบคุมนะครับเนาะอันแรกให้ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับแล้วก็อันที่สองให้แสดงเมื่อสโคปนะครับอันที่สามก็ให้เราเปิดนะครับอันที่สี่ให้เราเปิดอันที่ห้าให้เราเปิดอันที่หกให้เราเปิดอันที่เจ็ดให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็อันที่แปดให้เราเปิดนะครับเนาะส่วนที่เหลือที่แบบว่า พี่ไม่ได้ให้ดูนะครับเนาะสามารถตั้งได้ตามใจหรือว่าตั้งได้ตามที่ตัวเองกำหนดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับที่แบบว่าพี่ไม่ได้กำหนดนะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือ ขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือแบบว่ามือถือหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่สี่สิบสามนะครับมือถือที่แบบว่าผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับและรุ่นที่ผลิตออกมานะครับเนาะก็เรียกได้ว่า หน้าจอใหญ่ๆหรือว่าเล่นใน iPad ในคอมนะครับก็ตั้งอยู่ที่หกสิบสามนะครับเนาะและก็ลูกศรสีแดงนะครับที่พี่ขีดไว้ไม่ต้องสงสัยนะครับเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะก็คือขีดด้านล่างเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับขีดด้านบนนะครับเนาะเป็นตำแหน่งการดึงหัวนะครับหรือว่าขีดลูกศรให้ดึงหัวนะครับต้องดึงประมาณนี้นะครับเนาะไม่ต้องดึงแรงนะครับปล่อยให้ศัตรูเปิดแล้วก่อนนัดหนึ่งแล้วเราค่อยสวนกลับนะครับกระตุกเบาๆพอนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าคนไหนอยากได้ชัดเจนนะครับพี่สอนไปอยู่นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าปุ่มดึงหัวนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเข้าหัวดีแน่นอนนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่า ยังไม่ได้ลองตั้งนะครับก็ลองไปดูคลิปได้นะครับเนาะพี่สอนแบบละเอียดเลยนะครับในการดึงหัวนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเนาะก็คือกราฟิกนะครับเนาะเอาแบบว่า ง่ายๆสั้นๆเลยนะครับเนาะก็คือมือถือไม่แรงนะครับตั้งเป็นราบลื่นไว้ก่อนเลยนะครับส่วนมือถือกลางๆนะครับเนาะตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับส่วนมือถือแรงนะครับตั้งเป็นระดับสูงปิดแค่เงาพอนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็คือตั้งตามนี้นะครับหนึ่งมันจะดึงหัวง่ายนะครับถ้าเราลบเงาออกนะครับมันจะเห็นคนง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้เลยนะครับและเราจะรู้นะครับเนาะศัตรูอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับมันจะเห็นง่ายขึ้นนะครับถ้าปิดเงานะครับสำหรับมือถือแรงนะครับส่วนมือถือธรรมดาราบลื่นนะครับพี่คิดว่ามองง่ายที่สุดแล้วนะครับเนาะแล้วก็ ดี พี ไอ นะครับเนาะก็คือ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับแล้วก็ ดี พี ไอ Android นะครับตั้งอยู่ที่สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับเนาะทำไมถึงตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็คือ ดี พี ไอ iOS นะครับเนาะตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเหมาะที่สุดแล้วนะครับ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับทำไมต้องตั้งประมาณนี้ก็คือแบบว่าให้ทุกคนเลือกเอานะครับว่าจะตั้งประมาณไหนนะครับแต่ถ้าให้เจาะจงก็คือสี่ร้อยเจ็ดสิบกับเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับมันจะกำลังดีนะครับเนาะก็ถือว่าเลือกใช้ได้เลยนะครับทุกคนก็ผล test ถามว่าดีไหมนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าผล test ดีแน่นอนนะครับทุกคนเข้าหัวแน่นอนนะครับขอแค่เรารู้จังหวะในการดึงหัวนะครับเนาะมันก็จะเข้าหัวแน่นอนนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะกำลังตีจากพี่เลยนะครับเพราะว่าพี่แจกให้นะครับพี่หวังว่าทุกคนจะได้ของดีกลับบ้านนะครับไม่ใช่ว่าเอาตั้งค่ามั่วๆมาให้นะครับเนาะก็คือพี่ทำการ test นะครับกับทีมงานของพี่นะครับเนาะเกือบสิบชีวิตเลยนะครับกับการ test ตั้งค่านะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าได้ไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย